สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ มาอัปเดตนี่ค่ะ แปลงผักสลัดนะคะ ผักสลัดข้างบ้าน วันนี้เราจะมารดน้ำอัตโนมัติครั้งแรกนะคะ ที่ต่อเสร็จตั้งแต่ปลูกมา แต่ตอนนี้ผักก็โตมากแล้วค่ะ อีก 2 อาทิตย์จะได้ตัดนะคะ
ใช่จะได้ตัดแล้ว
พร้อมค่ะ
หอมมากเลย
ไหน เรามาดูกัน อู้ พุ่งแล้วค่ะ นี่ ล้นแปลงค่ะพ่อ แรงไปไหม น้ำอัตโนมัติวันแรกค่ะ โดนลำโพงพ่อแล้วค่ะพี่จี ไปเอามาหน่อย
สวยมากเลย
นี่ค่ะ เต็มๆ หน้าลูกชายบอก ระบบน้ำแรงมากเลยนะคะ
สวยมากเลย ใหญ่มาก
เป็นฝุ่นละอองฟองฝอย ฉลองอัตโนมัติวันแรกค่ะวันนี้ แรงดีมากเลย ถ้าปิดยิ่งแรงค่ะ นี่ค่ะ ระบบน้ำอัตโนมัตินะคะ ใช้รดผักตอนที่เราไม่อยู่ ฝอยละเอียดมากเลยค่ะ
ดีมากเลย
ช่วยเราประหยัดเวลา แล้วผักเราก็จะชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้น นี่ค่ะ
ประหยัดเวลามากเลย
ตั้งไว้แล้วใช่ไหมคะ โดยนั่นค่ะ ตู้ควบคุม ตู้ควบคุมแมนนวลใช่ไหม เขาเรียกแมนนวล ออโต้ นี่ค่ะ
ใหญ่มากเลย
ผักของเราก็จะได้รับน้ำ
หัวแรกนั้นออกไหมตอนเมื่อกี้
ไม่ได้สังเกตค่ะ สังเกตแต่หัวนี้
เนี่ยค่ะ ผักใหญ่มากเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ อีก 2 อาทิตย์เจอกัน ตัดแน่นอน ได้ตัดแน่นอน นี่ค่ะ แปลงนี้มีทั้งคะน้าแล้วก็สลัดนะคะ โตแล้วค่ะ ผักสลัดของเรา อีก 2 อาทิตย์พร้อมตัดค่ะ บางทีมันก็จะยืดหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างบ้านแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
8 โมงยังไม่แดดเลย
ปลูกผักสลัดข้างบ้านค่ะ สวยงาม ใช้ระบบน้ำอัตโนมัติในการรดนะคะ ต่อไป วันนี้วันแรกเพิ่งเริ่มใช้ เพิ่งต่อเสร็จ เพิ่งต่อระบบน้ำเสร็จค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ พุ่งดีมากเลย มันจะช่วยได้ตอนเที่ยงอะ อากาศร้อนๆ แดดจัด น้ำที่เป็นละอองฝอยออกมาจะช่วยให้ผักเราแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็จะทำให้ผักไม่ขมค่ะ
ผักเต็มๆ เลยค่ะผู้ชม
ผักโดนเต็มๆ เลย ลูกชายบอก นี่นะคะ วันนี้ค่ะ อัปเดตแปลงผักสลัดข้างบ้าน สวยงามแล้วค่ะ อีก 2 อาทิตย์ได้ตัดแน่นอน ปลูกผักข้างบ้านนะคะ ทำได้ง่ายๆ โอ้โห เปิดตอนนี้ก็เต็มๆ นี่เทสระบบ <laughs> ลองของใหม่ค่ะ แรงทุกหัวนะคะ พุ่งแบบพุ่งดีมากเลยค่ะ พุ่งดีมากเลย
ฝนตก ฝนตก ฝนตกมาแล้ว
อัตโนมัตินะคะ นี่คือตั้งเวลาไว้ 10 โมงรดอีกทีหนึ่ง หัวนั้นไม่ออกค่ะพ่อ
หัวสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ หัวนั้นจะไม่เป็นฝอย แต่ฝั่งนี้ได้ครบค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะยืดหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะร่มทั้งวัน
เปลี่ยนไปปลูกตรงนั้น
ทำให้ผักสลัดของเรา ต้นสูงต้นยาวมากเลย แต่สวยไหม สวยอยู่นะคะ สงกรานต์ค่ะ สงกรานต์จะได้ตัดผักแน่นอนค่ะ
ใช่ไหม
ทดสอบระบบน้ำไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ผักสลัดข้างบ้านปลูกได้ง่ายๆค่ะ หน้าร้อนก็ปลูกได้ ถ้ามีเวลารดน้ำนะคะ สวยๆเลยค่ะทุกคน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ